ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่รวมความล้ำหน้าแห่งเทคโนโลยี การออกแบบและพลังขับเคลื่อนระดับโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูหรือยานพาหนะทางทหารที่ทันสมัยที่สุด เรานำเสนอเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก และในตอนนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดยานยนต์สายลุยจากฝีมือวิศวกรรมไทยแท้กับ 2026 Thai Rung TR Thunder Wolf รถยนต์ลุยภาคสนามที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองภารกิจทางทหารและภาคป้องกันประเทศสมัยใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย การออกแบบอเนกประสงค์และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครในระดับภูมิภาค TR Thunder Wolf รุ่นปี 2026 คือรถทหารอเนกประสงค์เจเนอเรชันใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัท ไทยรุ่งยูเนียนคาร์ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถพัฒนาและผลิตยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพระดับสากล โดย Thunder Wolf ได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ทั้งภารกิจลาดตระเวนเคลื่อนย้ายกำลังสนับสนุนภาคสนามไปจนถึงการควบคุมบัญชาการโดยเน้นเรื่องความทนทานความคล่องตัวและการปรับเปลี่ยนใช้งานได้หลากหลาย ภายนอกของ TR Thunder Wolf นั้นโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดุดันและแข็งแกร่ง ตัวถังผลิตจากเหล็กเสริมและวัสดุผสมที่ทนต่อกระสุน ปืนกลและแรงระเบิดจากอาวุธเบาและระเบิดแสวงเครื่อง ตัวรถติดตั้งช่วงล่างแบบ Heavy Duty ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับสภาพภูมิประเทศทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นภูเขาพื้นดินโคลนหรือพื้นหินขรุขระอีกทั้งยังมีระยะยกตัวรถสูงและล้อยางขนาดใหญ่ที่มาพร้อมระบบรันแฟลตสามารถวิ่งต่อได้แม้ยางรั่ว เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบให้กำลังแรงสูงแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิง จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติหลายสปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เลือกโหมดได้ตามลักษณะภูมิประเทศ ทำให้ Thunder Wolf เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมือง ชายแดนหรือสนามรบในทุกสภาพภูมิอากาศ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ภายในห้องโดยสาร TR Thunder Wolf ออกแบบมาให้เน้นประโยชน์ใช้สอยและความสะดวกสบาย โดยสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ เช่นการขนส่งกำลังพลการบัญชาการการแพทย์ฉุกเฉิน หรือภารกิจพิเศษอื่นๆ รองรับกำลังพลเต็มอัตราได้สูงสุดถึง 8 นายพร้อมเบาะกันกระแทกระบบปรับอากาศระบบสื่อสารภายใน และหน้าจอแสดงข้อมูลภารกิจแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการใช้งานกลางวันและกลางคืนด้วยระบบวิสัยทัศน์กลางคืนและ HUD แบบทหาร หนึ่งในจุดเด่นของ TR Thunder Wolf รุ่น 2026 คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบโมดูลาร์ สามารถติดตั้งโมดูลต่างๆ ได้ตามภารกิจเช่น ป้อมปืนควบคุมระยะไกลโมดูลสอดแนมกล้องความร้อนหรือแม้แต่ระบบยิงโดรน โดยระบบอาวุธสามารถรองรับปืนกล ปืนยิงลูกระเบิด หรือระบบต่อต้านเกราะได้อย่างหลากหลาย เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตัวและโจมตีศัตรู ด้านเทคโนโลยี TR Thunder Wolf ยังรองรับระบบสื่อสารและบัญชาการสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีได้แบบเรียลไทม์ รองรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลการระบุตำแหน่งการถ่ายทอดภาพจากกล้องและการส่งคำสั่งภารกิจต่างๆ อย่างปลอดภัยและแม่นยำโดยสามารถใช้งานร่วมกับระบบของไทยหรือพันธมิตรจากต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและการอยู่รอดในสนามรบถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ TR Thunder Wolf ตัวถังและพื้นรถถูกออกแบบให้สามารถกระจายแรงระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติช่องทางหลบหนีฉุกเฉินและระบบเสริมเกราะที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดของลูกเรือในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิด จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งคือการพัฒนาและผลิตในประเทศไทยโดยใช้ชิ้นส่วนจากภายในประเทศเป็นหลัก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านการผลิตของไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้เอง ลดการพึ่งพาการนำเข้าและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดย Thunder Wolf ยังเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการยานพาหนะทางทหารที่เชื่อถือได้และคุ้มค่า TR Thunder Wolf รุ่นปี 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ทางทหารธรรมดา แต่เป็นผลงานที่สะท้อนถึงความสามารถ ความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของชาติ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์ที่พร้อมสำหรับทุกภารกิจ Thunder Wolf พร้อมลุยในทุกสถานการณ์และพร้อมพิสูจน์ตัวเองในทุกสนามรบ หากคุณหลงใหลในเทคโนโลยีล้ำสมัยและยานยนต์ทรงพลังทั้งบนถนนและสนามรบ อย่าลืมกดติดตามช่อง Luxury Car ของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเครื่องจักรสุดล้ำที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์